สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคกระบี่ไร่ใหญ่นะคะที่จะทำการชนในวันที่สามวันที่ห้าวันที่หกพฤษภานี้นะคะสวัสดีค่ะพี่บ่าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้องมาจากสืบสานวัวชนเยี่ยมคอกค่ะไม่ทราบว่าพี่บ่าวชื่ออะไรคะนี่
ชื่อรุ่นของมาครับผม
มาจากขายโคไหนคะพี่
บ้านบ้านครับผม
บานบานน้องวัวตัวนี้ของพี่ชื่ออะไรอะคะ
ครับ นินทำวันไหมครับผม
โคนิลงามวันใหม่นะคะน้องเขาอายุกี่ปีแล้ว
ครับ หกปีครับผม
เป็นทายาทตัวในสาบไหมคะ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบนะคะน้องก็ผ่านการชนมาได้กี่ครั้ง
ครับ หนึ่งครั้งครับผม
ล่าสุดชนะไหนมา
ชนะเท่าตรงครับผม
ชนะที่เสาธงตอนนั้นชนนานไหมพี่
สิบเก้านาทีครับผม
สิบเก้านาทีได้ฐานชนของเขาแบบไหนคะตัวนี้
ครบเครื่องครับ
ชนกบเครื่องเลยโต๊ะโครอบนี้ว่างมากี่นาทีได้
สามสิบนาทีครับผม
สามสิบนาทีมาอยู่ขอกี่วันละคะ
ประมาณสิบกว่าวันนะครับ
สิบวันได้แล้วหัวโต๊ะโคนี่กินยากินน้ำดีไหมพี่
กินดีครับผม
ยานี่มีการเช้าหรือว่าเอง
ไม่เช้าครับตัดเองครับผม
ตัดเองเป็นลักเลยนี่ใส่ดอนไหมคะ
ครับผม ก็มีมั่งครับผมมั่ง
มีบางจำความไหม
ครับ ก็จำครับ
จำแต่ปีนะแต่ว่าน้องคนน้องนี่เข้าเขได้มั้งไหม
ครับ ก็ได้ครับผม
เข้าได้กับคนยิ่งเขาชอบไหม
ก็ได้ครับ
ก็ได้เหมือนกันนะคะฝ่าเดินย้อนกิโล
มันเสียโลครับผม
เซฮาโลเริ่มเบาเริ่มพ่นยัง
เริ่มเลยครับ
เริ่มแล้วนะคะติดโครอบนี้มาน้องก็ซดพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
ความมั่นใจควานนะ
สกาวสิบก็ได้อ๋อ
แต่คอเลคชั่นต่อเช้าได้ไหม
ได้อ๋อ
ได้นะคะอยากให้ฝากถึง เอฟ ซี ผู้ติดตามของน้องเขาสักนิด
ก็ยังยังเชียร์มา มาเชียร์ที่นำวันไม่กันครับผมครับ
ค่ะมาเป็นในใจอย่างเชียร์ค่ะให้น้องเขาเอาเบียร์ใจรับขายขอบคุณที่สัมภาษณ์ค่ะ
ครับผม ครับผม